สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะเอ่อวิธีช่วยเหลือคนตกน้ำยังไงให้ถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ เรามีคู่มือเป็นแนวทางปฏิบัติเป็นข้อมูลหลักเลยค่ะ เป้าหมายก็คือเอ่อกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญจริง ๆ ว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อให้ช่วยได้จริงแล้วคนช่วยก็ต้องปลอดภัยด้วย คือเปิดมาหน้าแรก ๆ ของคู่มือเนี่ยก็เจอหลักการใหญ่เลยนะคะ เน้นเลยว่าช่วยคนจากบนบกปลอดภัยที่สุดค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ต้องทำทันทีคือโทร หนึ่งหกหกเก้า แจ้งศูนย์นเรนทระ อันนี้เหมือนเป็นหัวใจหลักตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือนี่เอ่อเป็นสิ่งที่เขาเน้นมาก ๆ ในทุกขั้นตอนเลยครับ เพราะว่ามีหลายกรณีนะครับที่คนลงไปช่วยแล้วกลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเองนะครับ การที่เน้นให้ช่วยจากบนบกก็เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ไปก่อน ส่วนการโทร หนึ่งหกหกเก้า ทันทีเนี่ยก็เหมือนเป็นการการันตีว่ามีทีมแพทย์ฉุกเฉินเอ่อที่มีความพร้อมจริง ๆกำลังมาแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนแล้วก็ตาม มันเหมือนทำงานสองทางไปพร้อมกันครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาไล่เรียงกันไปทีละ step เลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกสุดเลยที่คู่มือบอก หลังจากที่เราเห็นแล้วว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือแน่ ๆ คืออะไรคะ
ขั้นแรกสุดเลยนะครับ คือต้องตะโกนครับ ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ๆ ที่อาจจะอยู่แถวนั้น แล้วก็รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า แจ้งเหตุทันทีครับ สองอย่างนี้ควรทำไปพร้อม ๆ กัน หรือให้เร็วที่สุดเท่าที่ได้ การตะโกนก็เหมือนระดมพลเฉพาะหน้านะครับ เผื่อมีใครอยู่ใกล้ ๆ ส่วนโทรศัพท์นี่คือแจ้งหน่วยงานมืออาชีพโดยตรงเลย
แล้วการโทร หนึ่งหกหกเก้า นี่ มีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากบอกว่ามีคนตกน้ำเฉยๆ
สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือการแจ้งพิกัด หรือบอกสถานที่เกิดเหตุให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ บอกชื่อสถานที่ จุดสังเกต ถนน หรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้ทีมกู้ภัยมาถึงได้เร็วแม่นยำที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราบอกแค่ว่ามีคนตกน้ำในคลองเอ่อแต่ไม่รู้คลองไหน ช่วงไหนมันกว้างมากเลย การให้ข้อมูลชัดเจนเนี่ยช่วยลดเวลาค้นหา ซึ่งทุกวินาทีมีค่ามากครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังหมดแรง
ชัดเจนเลยค่ะ ตะโกนเรียกคน โทรแจ้งเหตุพร้อมพิกัด แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะ ถ้าเรายังอยู่บนฝั่ง
อันนี้ก็จะเข้าสู่หลักการที่คุยกันไว้ตอนแรกเลยครับ คือปลอดภัยที่สุดช่วยเหลือจากบนบก ซึ่งแนวทางแนะนำไว้ สอง วิธีหลักๆ นะครับ คือเอื้อม Reach กับโยน Throw ครับ
เอาวิธีเอื้อก่อนนะคะ มันคือยังไงคะ ใช้การยื่นมือเราไปช่วยตรงๆเลยหรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่การยื่นมือเปล่าๆครับ อันนั้นเสี่ยงมากที่เราจะถูกดึงลงไปเองด้วย แนวทางแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ช่วยยื่นครับ เช่น พวกไม้ยาวๆ ท่อนไม้ กิ่งไม้ หรือของใช้ใกล้ตัว อย่างเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว หรือที่ในคู่มือยกตัวอย่างแบบไทยๆเลยคือผ้าขาวม้าก็ยังได้ครับ สิ่งสำคัญคือต้องหาที่ยืนหรือนั่งให้มั่นคงมากๆ อาจจะคุกเข่าลงข้างหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อให้เรามั่นคงขึ้น แล้วค่อยยื่นอุปกรณ์ให้คนตกน้ำจับ
อ๋อ การใช้อุปกรณ์นี่เองที่เป็นกุญแจนะคะ แล้วก็เรื่องคุกเข่าเพื่อความมั่นคงนี่ก็สมเหตุสมผลมากค่ะ แต่ก็นี่ยังมีคำเตือนด้วยใช่ไหมคะว่าให้ระวังโดนดึงตกน้ำ
ใช่ครับ ถึงจะใช้อุปกรณ์แล้วก็ยังต้องระวังมากๆครับ เพราะว่าคนที่กำลังตกน้ำเขาอยู่ในภาวะตื่นตระหนกสุดขีดนะครับ เขาอาจจะคว้าแล้วก็ดึงทุกอย่างด้วยแรงทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชีวิตรอด การที่เราคุกเข่าหรือหาที่ยึดเกาะมั่นคง ก็เพื่อต้านแรงดึงที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดครับ คือต้องรักษาความปลอดภัยความมั่นคงของเราไว้ก่อนเสมอ
แล้วถ้าเกิดว่าคนตกน้ำอยู่ไกลออกไปล่ะคะ เกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึง
นั่นก็จะเป็นวิธีที่ สอง ครับ คือการโยนครับ หลักการคือโยนอุปกรณ์ที่มันลอยน้ำได้ไปให้ผู้ประสบภัยเกาะ เพื่อช่วยพยุงตัวให้ลอยอยู่นะครับ เป็นการซื้อเวลาให้เขาไม่หมดแรงจมไปก่อน หรือว่ารอจนกว่าความช่วยเหลืออื่นๆจะมาถึงครับ
อุปกรณ์ที่ว่านี่จำเป็นต้องเป็นห่วงชูชีพโดยเฉพาะเลยไหมคะ หรือว่าใช้อะไรแทนได้บ้าง
ถ้ามีห่วงชูชีพที่มีเชือกด้วย อันนั้นดีที่สุดแน่นอนครับ เพราะออกแบบมาเพื่อการนี้เลย แต่ก็นั่นแหละครับ ในสถานการณ์จริงเราอาจจะหาไม่ได้ทันที แนวทางก็เลยแนะนำของที่พอหาได้ง่าย ๆ แล้วก็ลอยน้ำได้ เช่น ขวดพลาสติกเปล่าใบใหญ่ ๆ หน่อย ปิดฝาแน่น ๆ นะครับ ขวดน้ำ ห้าหก ลิตรยิ่งดี หรือว่าถังแกลลอนพลาสติกเปล่าๆเอ่อหรือแม้แต่ลูกมะพร้าวก็เคยมีคนใช้ช่วยได้เหมือนกันครับ ขอแค่ให้มันลอยน้ำได้ดีพอที่จะพยุงคนได้
แล้วการโยนนี่ต้องมีเทคนิคไหมคะ หรือแค่โยนไปใกล้ๆตัวเขาก็พอ
ควรจะโยนให้เลยตัวผู้ประสบภัยไปนิดหน่อยนะครับ แล้วค่อยๆ ดึงกลับมา หรือโยนไปในทิศทางที่เอ่อกระแสน้ำหรือลมพอจะช่วยพัดเข้าหาตัวเขาได้ง่ายขึ้นครับ การโยนให้ตกใกล้ตัวเขาเลย บางทีอาจจะทำให้เขาตกใจมากขึ้น หรือถ้าพลาดไปโดนตัวเขาเข้าก็อาจจะแย่กว่าเดิม ต้องมีสติแล้วก็เล็งนิดนึงครับ
โอเคค่ะ สรุปว่าถ้าอยู่บนบกให้เน้นเอื้อม โดยใช้อุปกรณ์แล้วก็ทรงตัวให้มั่นคง หรือไม่ก็โยนของที่ลอยน้ำได้ไปให้ ทีนี้ถ้าสองวิธีนี้ทำไม่ได้ หรือได้ไม่ผล แต่บังเอิญมากๆ มีเรืออยู่แถวนั้นพอดีแล้วคะ
แนวทางก็มี step ต่อไปให้ครับ คือการพายหรือใช้เรือเนี่ยออกไปช่วยครับ แต่มีข้อควรจำที่เขาขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ต้องช่วยเหลือจากบนเรือเท่านั้น ห้ามกระโดดลงจากเรือไปช่วยในน้ำเด็ดขาดครับ
ทำไมถึงห้ามเด็ดขาดเลยคะ ทั้งๆที่เราก็ไปถึงตัวผู้ประสบภัยใกล้ ๆ แล้วด้วยเรือ
เพราะทันทีที่เราลงไปในน้ำเนี่ยความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ เราอาจจะกลายเป็นเอ่อผู้ประสบภัยคนที่สองทันทีที่ลงน้ำไปเจอคนที่กำลังตื่นตระหนกอย่างที่ว่า และยังอาจจะทำให้ควบคุมเรือไม่ได้ เรือลอยออกไป หรือสถานการณ์ยิ่งชุลมุนไปกันใหญ่ครับ การอยู่บนเรือคือเรารักษาความได้เปรียบเรื่องความมั่นคง และระยะปลอดภัยไว้ ควรจะใช้วิธียื่นอุปกรณ์จากบนเรือให้เขาจับ เช่นไม้พาย เชือกหรือห่วงยาง แล้วค่อยๆ ดึงเข้ามาหาเรือ หรือให้เขาเกาะเรือไว้ก่อน รอความช่วยเหลือจริง ๆ มาถึงดีกว่าครับ
เข้าใจเรื่องความเสี่ยงแล้วค่ะ งั้นมาถึงสถานการณ์ที่เอ่อดูจะอันตรายที่สุด คือถ้าไม่มีทั้งอุปกรณ์จะเอื้อม จะโยน ไม่มีเรือ แล้วเราเห็นคนกำลังจะจมน้ำต่อหน้าจริง ๆ แนวทางว่ายังไงบ้างคะ
จุดนี้แนวทางย้ำหนักแน่นมากครับ ว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ครับ แล้วก็สงวนไว้สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนจริง ๆ เท่านั้น คือต้องเป็นคนที่ว่ายน้ำแข็งแรงมากๆ และที่สำคัญคือต้องมีอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำติดตัวไปด้วยเสมอเวลาลงไปช่วยครับ เช่น ห่วงชูชีพ หรือเสื้อชูชีพก็ได้
ทำไมถึงต้องมีเงื่อนไขเข้มงวดขนาดนี้เลยคะ แค่ว่ายน้ำเก่งอย่างเดียวไม่พอเหรอคะ
ไม่พออย่างแน่นอนครับ อันนี้เป็นจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับ การว่ายน้ำในสระหรือในภาวะปกติ มันต่างกันคนละเรื่องเลยกับการเข้าช่วยเหลือคนที่กำลังจะจมน้ำ ซึ่งเขาอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเอ่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอด instinctive drowning response นะครับ เขาอาจจะไม่มีสติพอที่จะให้ความร่วมมือ แต่จะพยายามปีนป่ายตะเกียกตะกายกอดรัดทุกอย่างที่เข้าใกล้ เพื่อจะหายใจให้ได้ ซึ่งแรงกอดรัดในภาวะนั้นมันมหาศาลมากนะครับ ขนาด lifeguard ที่ฝึกมาโดยตรงยังต้องระวังอย่างที่สุด คนที่ว่ายน้ำเป็นเฉยๆ แต่ไม่ได้ฝึกเทคนิคช่วยชีวิตทางน้ำโดยตรงเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่จะถูกกอดรัดจนจมไปด้วยกันครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำที่ต้องเอาไปด้วยนี่ มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ทั้งต่อผู้ประสบภัยและตัวผู้ช่วยเหลือเอง อย่างน้อยที่สุด มันคือหลักประกันให้ตัวผู้ช่วยเหลือเองว่า ถ้าเกิดอะไรไม่คาดฝันขึ้นมา ถูกกอดรัดหรือหมดแรงกลางทาง ตัวเองก็ยังมีอุปกรณ์ช่วยให้ลอยตัวอยู่ได้ และบ่อยครั้งการยื่นอุปกรณ์ให้ผู้ประสบภัยเกาะก่อนที่เราจะเข้าถึงตัวเขาจริง ๆ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการถูกกอดรัดโดยตรงได้ด้วยครับ
แล้วถ้าประเมินแล้วว่าจำเป็นต้องลงไปช่วยจริง ๆ แล้วเราก็พร้อมมีความสามารถมีอุปกรณ์ แนวทางแนะนำเทคนิคการเข้าช่วยยังไงบ้างคะ
เทคนิคมาตรฐานเลยคือต้องพยายามเข้าทางด้านหลังของผู้ประสบภัยเสมอครับ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเห็นเราตรงๆ แล้วหันมาคว้าหรือกอดรัดจากด้านหน้า ซึ่งอันตรายที่สุด เมื่อเข้าถึงตัวจากด้านหลังแล้ว อาจจะต้องใช้วิธีล็อกตัวแล้วพยุงลากเข้าฝั่ง ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยทักษะเฉพาะทางจริง ๆ ครับ แนวทางยังแนะนำให้พยายามพูดคุย ปลอบโยนให้เขาสงบลง บอกว่าเรามาช่วยแล้ว ให้พยายามลอยตัวนิ่ง ๆ ซึ่งอาจจะช่วยได้บ้างในบางกรณี แต่ในสถานการณ์จริงที่เสียงดังและตื่นตระหนกมาก ๆ อาจจะทำได้ยากครับ
สรุปก็คือการลงน้ำไปช่วยนี่เสี่ยงสุดๆ จริง ๆ นะคะ แล้วก็ควรเป็นทางเลือกสุดท้ายของผู้ที่มั่นใจว่าเชี่ยวชาญ แล้วก็มีอุปกรณ์จริง ๆ ทีนี้สมมุติว่าเราสามารถนำผู้ประสบภัยขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ต้องทำอะไรต่อคะ
ครับ หลังจากนำขึ้นมาบนฝั่งหรือที่ปลอดภัยแล้วแนวทางแบ่งการดูแลเป็น สอง กรณีหลักๆ ครับ คือกรณีที่ผู้ประสบภัยยังรู้สึกตัว หายใจได้เอง กับกรณีที่ไม่รู้สึกตัวหรือว่าหยุดหายใจไปแล้วครับ
เอาเคสแรกก่อนนะคะ ถ้ายังรู้สึกตัวดี
ครับ ถ้าเขายังมีสติพูดคุยรู้เรื่องหายใจได้เอง สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือ ช่วยถอดเสื้อผ้าที่เปียกๆออก เช็ดตัวให้แห้ง แล้วก็หาเสื้อผ้าแห้งๆมาใส่ให้ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าห่ม ผ้าขนหนูหรืออะไรก็ได้ครับ มาห่มคนร่างกายเพื่อให้ความอบอุ่น เพราะถึงแม้น้ำจะไม่เย็นจัด แต่อุณหภูมิร่างกายจะลดลงเร็วมากเมื่อตัวเปียกๆแล้วมาเจอลม อาจเกิดภาวะตัวเย็นหรือไฮโปเทอร์เมีย ซึ่งก็อันตรายได้เหมือนกันครับ ควรให้เขาพักในที่ที่อุ่นๆ แล้วก็ไม่มีลมโกรกครับ
แล้วถ้าเป็นกรณีที่สองที่น่ากังวลกว่า คือเขาไม่ตอบสนอง ไม่หายใจ หรือหายใจเฮือกๆเหมือนจะหยุดหายใจล่ะคะ
อันนี้คือภาวะฉุกเฉินวิกฤตเลยครับ แนวทางบอกชัดเจนว่าให้เริ่มทำการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ทันทีครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาพยายามไปจับอุ้มพาดบ่า เอาน้ำออกจากปอดอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะไม่จำเป็นและไม่ได้ผล การกดหน้าอกเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองสำคัญกว่ามากครับ
ซี พี อาร์ นี่คือการกดหน้าอกสลับกับช่วยหายใจใช่ไหมคะ มีหลักการยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานตามแนวทางปัจจุบันเลยคือ กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง สลับกับการช่วยหายใจ หรือเป่าปาก สอง ครั้งทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าทีมแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า จะมาถึง หรือจนกว่าผู้ประสบภัยจะเริ่มหายใจได้เอง หรือจนกว่าเราผู้ช่วยเหลือจะหมดแรงทำต่อไม่ไหวจริง ๆ การกดหน้าอกต้องกดให้ลึกพอ ประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรในผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เร็วพอประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที การทำ ซี พี อาร์ ที่มีคุณภาพทันทีหลังจากหัวใจหยุดเต้น จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญมาก ๆ ครับ เพราะช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ระหว่างรอความช่วยเหลือขั้นสูงมาถึง
แสดงว่าความรู้เรื่อง ซี พี อาร์ นี่สำคัญกับทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์
สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะเหตุฉุกเฉินมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริง ๆ การที่คนทั่วไปมีความรู้เรื่องการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หรือ Basic Life Support ซึ่งรวมถึง ซี พี อาร์ เนี่ย สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความเป็นความตายได้จริง ๆ ครับ ปัจจุบันก็มีหน่วยงานมากมายเปิดสอนหลักสูตรนี้ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
ค่ะ เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการช่วยเหลือเลยนะคะ ตั้งแต่การประเมิน การแจ้งเหตุ การเลือกวิธีช่วยตามลำดับความเสี่ยงจากบนบกใช้เรือแล้วก็ลงน้ำเป็นทางเลือกสุดท้าย จนถึงการดูแลหลังขึ้นจากน้ำทั้งกรณีรู้สึกตัวและต้องทำ ซี พี อาร์ ทีนี้ถ้าจะสรุปเป็นภาพรวมหรือแก่นสำคัญที่สุดจากแนวทางปฏิบัตินี้มันคืออะไรคะ
ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่ สองถึงสาม ประเด็นหลักๆ ครับ หนึ่ง คือ ความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือต้องมากก่อนเสมอ อันนี้ชัดเจนมาก ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงของผู้ที่จะเข้าไปช่วย สอง คือลำดับขั้นของการช่วยเหลือที่ชัดเจนครับ เริ่มจากวิธีที่เสี่ยงน้อยที่สุดคือ ตะโกน โทร เอื้อมโยน ไปหาวิธีที่เสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆ คือพายเรือแล้วก็ลงน้ำ การประเมินสถานการณ์และเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมกับความสามารถ และทรัพยากรที่เรามีตอนนั้นจึงสำคัญมากครับ และ สาม คือ บทบาทของการเตรียมพร้อมและการแจ้งเหตุ การรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนที่เหตุการณ์จะเกิด และการโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ให้เร็วที่สุด อันนี้เป็นปัจจัยชี้ขาดโอกาสรอดชีวิตได้เลยครับ
อยากช่วย กับการประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แนวทางเนี้ยไม่ได้ห้ามไม่ให้ช่วยนะครับ แต่แนะนำวิธีช่วยที่ฉลาด และปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในแต่ละสถานการณ์นั้นๆ ครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวทางการช่วยเหลือคนตกน้ำอย่างปลอดภัยกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่การตะโกนขอความช่วยเหลือ การโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า การเลือกใช้วิธีเอื้อม โยน พายเรือ หรือลงน้ำเป็นทางเลือกสุดท้าย รวมถึงการปฐมพยาบาลและการทำ ซี พี อาร์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เน้นย้ำหลักการสำคัญคือ ความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ครับ การพูดคุยกันในวันนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเรามีแนวทางปฏิบัติที่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยเอ่อชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองชายหาด หรือแม้แต่สระว่ายน้ำสาธารณะ มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์จริงมากน้อยแค่ไหนกัน การมีความรู้แค่เพียงว่าต้องโทรหาใคร หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็แจ้งพิกัดยังไงให้ชัดเจน หรือการรู้ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ปลอดภัยจากบนฝั่ง เช่นการเอื้อมหรือโยนอุปกรณ์ใกล้ตัว มันเพียงพอหรือยังครับ หรือเราควรจะมีอะไรมากกว่านั้น เช่นการติดตั้งป้ายเตือนพร้อมบอกขั้นตอนช่วยเหลือเบื้องต้นที่ชัดเจน การมีจุดวางอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่เข้าถึงง่าย ๆ เช่นห่วงยางพร้อมเชือก หรือถังแกลลอน ในบริเวณที่มีความเสี่ยง การส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความรู้เรื่อง ซี พี อาร์ ขั้นพื้นฐาน สิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับความปลอดภัย แล้วก็ลดความสูญเสียจากเหตุการณ์ทางน้ำได้จริงหรือไม่ บางทีการเตรียมพร้อมเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ได้นะครับ